สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ผมช่องลุงอิน พาไปเบิ่ง วันนี้จะพาท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่าน ไปเบิงชุดเครื่องรางของขลัง ของพระเกจิอาจารย์ทางอีสานใต้ สำหรับคลิปนี้ จะพาท่านไปดูชุดเครื่องรางของขลัง ของหลวงปู่เจียมอติสโย แห่งวัดอินทราสุการาม หรือวัดหนองยาว ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่เจียมนับว่าท่านเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ ทางอีสานใต้ ที่มีวิทยาคมแข็งขัง ด้านพระเวท และมีตบะวิถีญาณอันแก่กล้า มีเมตตาช่วยเหลือญาติโยมโดยไม่เลือกชั้นวรรณะ ได้รับการยกย่องเคารพเลื่อมใสศรัทธาจากบรรดาทหารตำรวจ ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ตลอดจนญาติโยมที่อยู่ใกล้และไกลเป็นอย่างยิ่ง สำหรับประวัติหลวงปู่ย่อๆนะครับ ท่านได้อพยพมาจากประเทศกัมพูชา สมัยเมื่อมีสงครามแย่งชิงอำนาจกันระหว่างเขมรสามฝ่าย เขมรสามฝ่ายก็มีเขมรแดง เขมรเสรี และเขมรฝ่ายรัฐบาล หลวงปู่เจียมท่านได้อุปสมบทที่วัดทักษิณวารี อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2501 ท่านได้ธุดงค์ไปในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย ประเทศลาว และกัมพูชา ได้มาสร้างวัดขึ้นที่บ้านหนองยาว ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สำหรับตะกรุด และเหรียญที่ท่านเห็นอยู่ นี้ ได้รับผมผู้พูดก็ได้รับจากมือของท่าน คือเส้นที่มีพระแก้วมรกต2 องค์นะครับ ผมได้รับเมื่อครั้งปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ชกล16 โดยได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ไปรับ ยุทโธปกรณ์ ที่กองกำลังสุรนารี และได้เอาน้ำมัน บินซิน โซล่าจำนวนอย่างละ200 ลิตร รวมเป็น400 ลิตร มาถวายหลวงปู่ไว้ใช้ในกิจการของวัดด้วย เพราะเส้นทางที่พวกผมจะไปนั้นมันผ่านเส้นทางของวัดของท่านพอดี ผู้ที่จะได้รับตะกรุดและเหรียญ ของหลวงพ่อนั้นจะพกติดตัวหรือเอามาห้อยไว้ตรงกระจกมองหลังของรถ และเพื่อที่จะป้องกันภัยพิบัติคุณไสย แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุเพศภัยทั้งหลายทั้งปวงได้ อย่างเช่นทหารพรานทหารราบ ในพื้นที่กองกำลังสุรนารีจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กระผมผู้พูดก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ตรงนั้นก็หลายปี ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา หลวงปู่ท่านได้เมตตาแจกตะกรุดพร้อมเหรียญรุ่นแรกๆรุ่นแรกๆน่าจะปีพ.ศ. 2522 นะครับสายสีแดงนี่ที่ท่านเห็นอยู่นี่ ที่จริงนะมีหลากสีหลายสีนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้หลวงปู่ได้แจกให้กับทหารหาญ เมื่อมีสถานการณ์การสู้รบ เช่นเมื่อปีพ.ศ. 2527 ก็มีการสู้รบกันอย่างหนักที่ ช่องพระพลายเนิน 642 อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ กองทัพภาคที่ 2 นำโดยกองกำลังสุรนารีนำทหารราบจากกองพลทหารราบที่ 6 จังหวัดร้อยเอ็ด ร.16 ยโสธร ร.6 จังหวัดอุบลและร.23 จังหวัดสุรินทร์ รวมทั้งทหารพรานกรมทหารพรานที่ 23 และกรมทหารพรานที่ 26 ในขณะนั้น เพื่อผลักดันทหารเวียดนามให้ออกไปจากเนิน 642 จนสำเร็จ ซึ่งผมผู้พูดก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่นี้ด้วย การรบก็ดำเนินการมาเรื่อยๆตามตะเข็บ ชายแดนไทย เช่น ที่ช่องชะงำช่องพลิกช่องบาลาแนะ และหลายช่อง สาเหตุที่เวียดนามเคลื่อนกำลังลุกล้ำเข้ามาในเขตชายแดนไทย กัมพูชาก็เพื่อตัดเส้นทางการส่งกำลังบำรุง ของเขมรฝ่ายต่อต้านจากไทย จนเป็นที่มาของสมรภูมิช่องบก ช่องบกนี่พวกเวียดนามจะยึดเนิน500นะครับ นี่ไทยเราก็จะยึดเนิน500คืน ช่องบกตั้งอยู่ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบล เป็นพื้นที่รอยต่อ ระหว่างสามประเทศเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมมรกต ได้แก่ไทยลาวเขมร เมื่อปีพ.ศ. 2529 นะครับการรบได้ดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง หนักเบาบ้าง จนถึงปีพ.ศ. 2532 สถานการณ์ก็ค่อยๆสงบลงไปตามลำดับ และก็มีการสูญเสียกำลังทั้งสองฝ่ายทั้งทหารไทยทหารเวียดนามและทหารเขมรแดง ซึ่งการรบที่ช่องบกผมผู้พูดก็อยู่ในสถานการณ์การรบและได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สปย.หรือศูนย์ปฏิบัติการทางยุทธวิธี ชกล.6 เนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านเก่าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบล ในการรบครั้งนี้ก็ได้มีพระเกจิอาจารย์หลายรูปไปแจกเครื่องรางของขลัง เช่นหลวงปู่บุญมีวัดสะประสานสุขจังหวัดอุบล หลวงปู่เจียมวัดหนองยาวจังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่ผลวัดตักขนน อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท และอีกหลายๆรูปซึ่ง ผู้พูดก็จำไม่ได้นะครับ เรียกว่าทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็ได้รับ เหรียญหรือวัตถุมงคลกันทั่วหน้าหลากหลายเกจิอาจารย์ในยุคนั้น ส่วนตะกรุดได้เหรียญหลวงปู่เจียม รู้สึกว่าจะมีการกล่าวขานกันมากในหมู่ทหารพราน ในแนวหน้าและทหารร้อยรอต่างๆรวมถึงทหารร้อยรอไกลกองพลทหารราบที่6ถึงความคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งมีเรื่องเล่าว่าเช่นร้อยรอไกลที่6เนี่ยพี่โอ ซึ่งผมก็จำชื่อท่านไม่ได้แล้วชื่อจริงนะ ซึ่งมันนานแล้ว ท่านได้เล่าให้ฟังว่าระหว่างลาดตระเวนรุ่นน้องของแกนี่แกก็บอกชื่อผมเหมือนกันนะแต่ว่าผมก็จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ได้เดินไปเหยียบเอากับระเบิดของฝ่ายตรงข้ามซึ่งได้วางไว้ทำให้ร่างกายของผู้เหยียบกับระเบิดนั้นกระเด็นขึ้นสูง ไปหลายเมตรเลยทีเดียว และตกลงมาสู่พื้นก็ได้รับบาดเจ็บ นิดหน่อยแค่ถลอกปวกเปิกตามร่างกายเล็กน้อยเท่านั้น คนเหยียบบอกว่าเป็นพระคง บารมีของหลวงปู่เจียมเขาว่างั้นนะเพราะเชือกที่แขวนตะกรุดนะพร้อมพระของหลวงปู่ ขาดกระเด็นกระดอนไปเลย ตามหลักแล้วคนที่เหยียบกับระเบิดนี่ จะไม่รอดนะพูดง่ายๆ ไม่ตายก็ขาขาดแขนขาดเป็นอย่างน้อย ครับหลายคนต่างก็มีประสบการณ์ สำหรับตะกรุดของหลวงปู่และพระเครื่องที่ห้อยไปในตะกรุด ทำให้รอดพ้นจากการรบในครั้งนี้ก็หลายคนสำหรับประสบการณ์การใช้ก็มีมากมายแต่ก็ไม่อาจจะ นำมากล่าวไว้ได้ให้หมด ผู้ที่มีไว้ครอบครองต่างก็หวงแหนและก็เก็บไว้ให้ลูกหลานเพื่อป้องกันภัย หลวงปู่ท่านก็ได้มรณภาพเมื่อวันที่1 กันยายน พ.ศ. 2549 รวมอายุของท่านก็ได้96 ปี 47 พรรษา ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการถ่ายทอดถ่ายทำเครื่องรางของขลังของหลวงปู่ไว้แต่เพียงเท่านี้ หากขาดตกบกพร่องประการใด ผม ผู้พูดก็ขอประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย